สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ ได้เข้ามาติดตามแล้วก็เพื่อนๆทาง Facebook นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น อีกวันหนึ่งครับที่ ได้ลงมา เยี่ยมไร่นะครับเยี่ยมไร่เยี่ยมสวนนะครับ หมายถึงว่ามาดูต้นไม้นะครับที่เรา ได้ ทำการ ให้ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ การให้ปุ๋ยนะครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบปลูกนะจริงๆก็ทำ YouTube มาก็ หลายปีนะฮะ 2-3 ปี แต่ทีนี้ ก็มาหยุดอยู่บ้าง คือไม่สามารถที่จะ ทำเนื้อหาหรือว่าทำข้อมูลลงคลิปได้เนื่องจากไม่มีเวลาแล้วก็ กำหนดแนวไม่ได้ ทีนี้พอเรามาถึงตรงจุดนี้เราก็ สามารถที่จะกำหนดแนวได้ แล้วเราคือเป็นแนวของเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรรมหรือว่าการทำสวนนะครับ วันนี้จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการ ให้ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ เราปลูกนะครับ ความจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือการให้ปุ๋ยแล้วก็ ที่สำคัญก็คือน้ำนะครับ จะขาดน้ำไม่ได้ แต่ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางดินหรือว่าให้ปุ๋ยทางรากนะครับ อันนี้มันก็ต้องมีปัจจัยเรื่องของน้ำ แล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศ ที่เหมาะสมนะครับ มันถึงจะได้ผลจริงๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า เราให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ดินมัน ไม่มีน้ำ หรือไม่มีน้ำไปละลายไปทำปฏิกิริยากับ ธาตุอาหารนะครับ แล้วก็กระบวนการต่างๆ กระบวนการเขาเรียกว่าออสโมซิสหรือว่าการลำเลียง ธาตุอาหาร ขึ้นไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะยาก เพราะน้ำก็คือ กระบวนการหนึ่งครับในการลำเลียง องค์ประกอบกระบวนการหนึ่งในการลำเลียงธาตุอาหาร หลังจากที่ธาตุอาหารถูกน้ำละลายถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ ย่อยให้เป็นอณูที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ให้รากพืชสามารถที่จะดูดขึ้นไปทำการ ปรุงอาหารหรือไปสังเคราะห์แสงนะครับ ในใบแล้วก็เลี้ยงลำต้น เลี้ยงดอกเลี้ยงผลต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ อาจจะเป็นเคมีหรือว่าเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะยากถ้าองค์ประกอบเรื่องของ น้ำเรื่องอะไรนี่ไม่เพียบพร้อมนี่ก็ อาจจะได้ผลไม่เต็มที่นะครับ แต่กระบวนการที่ ดีที่สุดถ้าเราทำได้นะครับก็คือการให้ปุ๋ยทางใบนะครับหรือให้ปุ๋ยน้ำ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ซึ่ง หลักการหรือวิธีปฏิบัติง่ายๆ ก็คือฉีดในช่วงที่แดดร่มลมตก อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับที่อากาศ ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ สภาพอากาศที่สบายๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การฉีดพ่นเนี่ยเกิดได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ซึ่งการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมันเป็นเรื่องดี อันนี้ผมจะไม่ลงลึกถึงเรื่องวิธีการหรือเรื่อง กระบวนการเตรียมปุ๋ยอะไรต่างๆ คือจะพูดถึงว่าการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมันเป็นการให้โดยตรง เพราะว่าเราส่งปุ๋ยเข้า กับทางปากใบโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะให้ต้นพืชเนี่ยได้รับปุ๋ยทันที อย่างข้างหลังนี่นะ หลังจากที่ให้ปุ๋ยน้ำไปได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ความแตกต่างก็จะแตกต่างใบ แตกต่างที่จะสังเกตได้เห็นได้ชัดนะก็คือใบจะเงาจะมัน จะมีความเขียวแล้วก็พวกกิ่งพวกยอดอะไรก็จะ มีการ แตกมีการแทงยอด ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือใช้ระยะเวลาไม่นานอย่างปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดปุ๋ยทางดินเนี่ยอย่างน้อยๆก็20 วัน กว่าที่กระบวนการย่อยสลายและกระบวนการลำเลียงนี่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางวิชาการนิดนึงนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบนี่ก็จะค่อนข้างที่จะ ทันทีนะครับ สมมติว่าเราฉีดให้ช่วงเช้าเนี่ยช่วงกลางวันแดดสายๆมาเขาก็จะทำการ เขาเรียกว่าลำเลียงนะครับลำเลียงไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเลี้ยงอะไรต่างๆได้ทันทีทันใด อันนี้คือความแตกต่างนะครับ เป็นความรู้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับเป็นอะไรที่อาจจะ บางท่านก็อาจจะรู้บางท่านอาจจะไม่รู้แต่ท่านที่รู้ก็ต้องขออภัยท่านที่ยังไม่รู้ก็ขอให้เป็นความรู้ใหม่ครับเป็นอะไรที่ เป็นการเสริมพลังครับเสริม ความรู้นะครับในการ ปลูกพืชพันธุ์หรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆครับเกษตรเชิงดอยครับผมยินดีที่จะ เรียนรู้แลกเปลี่ยนตลอดเวลาครับ